สุดท้ายมันเป็นสันดานเราที่ไม่รู้จักให้อภัยคน มันเป็นสันดานเราที่เราต้องการความสะใจ ต้องการด่าทอต่อว่ากลับแบบความรุนแรงเราจำไว้เวลาใครเกลียดชังเราด่าเรา ด้วยคำอะไรก็แล้วแต่ทิ่มแทงด้วยวาจาแห่งหอกปาก เวลาเราได้ยินเราก็เกิดความโกรธถูกต้องไหมแล้วเราก็จะคิดคำด่าที่จะด่ากลับมันไปให้มันเจ็บปวดรวดร้าวมากกว่าเดิม เวลามันด่าเรามันเลวไหม แล้วเวลาเราด่ามันกลับเราเลวไหม ไม่ใช่เลวธรรมดานะเลวกว่ามันสองเท่า เพราะใครด่าเรามาเราด่ามันกลับเราเลวยิ่งกว่ามันเพราะอะไรเวลามันด่ามามันใส่ action มาหนึ่งเท่าแต่เวลาเราด่ามันกลับเราใส่กลับไปอีกสิบเท่า มันจะไม่เลวกว่ามันได้ยังไง ถูกต้องว่าเพราะว่าเราต้องคิดคำที่มันเจ็บปวดรวดร้าวมากกว่าคำที่มันด่าเรามาเพราะเราต้องการจะด่ามันให้เจ็บแสบรวดร้าวมากกว่าที่มันด่าเรา เราจึงเลวกว่ามันเป็นหลายเท่าตัว วิธีการคืออะไรในครั้งพุทธกาลเนี่ย มีพราหมณ์เนี่ยมายืนชี้หน้าด่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั่งนิ่งปล่อยให้พราหมณ์ด่าพราหมณ์คนนั้นด่าพระพุทธเจ้าจนเหนื่อยแล้วจนหยุดด่าพระพุทธเจ้าถึงตั้งคำถามกับพราหมณ์พราหมณ์ ที่บ้านเธอเนี่ย เธอเคยเปิดบ้านต้อนรับใครเข้าบ้านไหมพราหมณ์บอกมี แล้วเวลาเธอเปิดบ้านต้อนรับคนเธอเคยจัดเตรียมอาหารต้อนรับคนที่มาเยี่ยมเธอไหมพราหมณ์บอกก็ต้องเตรียมอาหารต้อนรับคน แล้วถ้าคนหรือแขกเหรื่อที่มาเยี่ยมเธอที่บ้านเขาไม่กินอาหารที่เธอเนี่ยจัดไว้ต้อนรับอาหารนั้นคงยังเป็นของใคร พราหมณ์ตอบก็ต้องเป็นของฉันสิเพราะฉันเป็นคนทำอาหารนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่านั่นแหละพราหมณ์คำที่เธอด่าเราไม่บริโภคร่วมกับคำด่าของเธอคำด่าของเธอนั้นย่อมตกเป็นของเธอเอง พระพุทธเจ้าจึงไม่บริโภคร่วมกับคำด่าของใครให้เขารับผลของวจีกรรมคือกรรมทางวาจาของตัวเขาเอง ให้เราเชื่อมั่นว่าใครทำกรรมใดไว้จะกระทำกรรมดีก็ตามจะกระทำกรรมเลวก็ตามบุคคลนั้นย่อมเป็นผู้เสวยผลของกรรมนั้น ดังนั้นเราจะไปบริโภคร่วมกับกรรมเขาทำไมให้เขารับกรรมของตัวเขาเอง น้ำนี้มียาพิษ คนที่เกลียดเรากินน้ำขวดนี้ตายไหมตายเราเกลียดมันนั้นกูแดกด้วยคนหนึ่ง เราตายกับมันนะตายทั้งคู่แล้วเราจะไปบริโภคร่วมกับวิบากกรรมของเขาทำไมตอนแรกเขาด่าเราเราไม่มีกรรมอะไรเลยแต่เราด่าเขากลับเรามีกรรมร่วมกับเขาทันที ดังนั้นปล่อยให้เขาเผชิญวิบากกรรมทางวาจาด้วยตัวเขาเองปล่อยเขารับกรรมไปเราอย่าไปรับกรรมกับเขาแก้ไขด้วยตัวเองถึงความขูดเกลากิเลสเรียกว่าสังเลขธรรม มีธรรมเป็นเครื่องอดทนอดกลั้นเผากิเลสต่ออัตตาตัวตนความอยากต่อการด่าทอต่อว่าทิ่มแทงคนอื่นด้วยวาจาแห่งหอกปาก ยุติบทบาทแห่งความเกลียดชังที่ตนเอง สร้างความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาขึ้นในใจอย่าไปสร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนเกลียดชังกับใคร ดังนั้นหน้าที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่กลับมาแก้ไขตัวเองอย่าคิดไปแก้ไขคนอื่นปรับปรุงตัวเองอย่าคิดไปปรับปรุงคนอื่น ไม้ทั้งท่อนในตาของตัวเองยังมีอยู่คาลูกตาแต่คิดจะไปเขี่ยขี้ฝุ่นขี้ผงในตาชาวบ้านคิดว่ามันจะเขี่ยชัดไหม เดี๋ยวก็เอาอะไรไปแทงลูกตาเขาบอกพอดีเพราะอะไรเรามองคนอื่นไม่ชัด คนเป็นต้อกระจกแล้วมีคนบอกว่ามึงมองให้หน่อยกูมีเศษอะไรอยู่ในตาคิดว่ามันจะมองชัดไหม ไม่ชัดเพราะอะไรตามันไม่ปกติมันมีต้อแต่ต้องอาศัยคนตาดีมามองว่ามีเศษฝุ่นอะไรแล้วเขี่ยออกให้เขา ดังนั้นเราอย่าเป็นคนตาบอดที่ไปจูงมือคนตาบอด เราคิดจะนำทางเขาคิดจะแก้ไขเขาแต่เราก็ตาบอดแล้วไปพาคนตาบอดมาเดินด้วยกันคิดว่ามันจะตกท่อตกเหวไหม มันจะเหลือเหรอถูกต้องป่ะมันก็พากันล่มจมการจะพาคนตาบอด เดินทางไปสู่หนทางที่ถูกต้องเราต้องเป็นคนตาดีแล้วเดินจูงคนตาบอดไปสู่หนทางที่ปลอดภัย คำถามคือทุกวันนี้เราตาดีแล้วหรือยังเราถึงคิดจะแก้ไขคนอื่น ถ้าเรายังไม่เป็นคนตาดีแก้ไขตัวเองให้ตาดีก่อนเมื่อตัวเองตาดีแล้วจึงแก้ไขคนที่ตาบอดต่อไปได้ เพราะฉะนั้นเรากลับมาปรับปรุงตัวเองตัวต่อมา เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงไหนแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติ อาจารย์ตายตอนนี้ อยากจะฝากอะไรไว้ก่อนตายไหมครับ สิ่งที่อาจารย์จะฝากไม่ว่าจะตายหรือไม่ตายก็ตามอาจารย์ฝากทุกวันเป็นประจำ คือ อย่าตั้งอยู่บนความประมาทอย่าเป็นผู้ต้องเดือดเนื้อร้อนใจในภายหลัง รีบเร่งในการศึกษาความเพียร ตามหลักคำสอนพระเจ้าแล้วปรับพฤติปฏิบัติตนให้สมควรแก่ธรรมนั้นเราจะได้ตายอย่างมีที่หมายชัดเจนคนที่ปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมเขาจะสามารถรู้ได้เลยว่าก่อนตายเขาจะไปเกิดตรงไหนเขาจะไม่เดือดเนื้อร้อนใจเมื่อเขาจะตายเพราะเขารู้ที่ไปของตัวเขาเองว่าเขาจะรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้ไหมถ้าเขาชัดเจนว่าตัวเขารอดได้เขาย่อมไม่ถึงความอิจฉาละอาใจต่อความตายนี้ ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์จะฝากถ้าจะตายคือรีบเร่งศึกษาปฏิบัติธรรมความเพียรให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ในชาติปัจจุบันให้ได้จะได้ไม่เป็นผู้เดือดเนื้อร้อนใจในภายหลัง เพราะไม่งั้นสุดท้ายแล้วเราจะเดือดเนื้อร้อนใจตอนใกล้ตายว่ารู้อย่างนี้กูน่าจะทำบุญทำกุศลตั้งนานแล้วรู้อย่างนี้กูน่าจะนั่งสมาธิเดินจงกรมตั้งนานแล้วรู้อย่างนี้กูน่าจะรักษาศีลเจริญจิตตภาวนาตั้งนานแล้วเราจะใช้แต่คำว่าอะไรรู้งี้ รู้งี้กูไม่น่าทำมันนั้นเลยรู้งี้กูไม่น่าทีนั้นเลยแต่ทำไปยังทำไปแล้วแล้วทุกเขาบอกว่ารู้งี้ รู้อะไรก็ไม่สู้รู้งี้ รู้งี้ทุกทีแต่ทำนะกูก็ทำทุกทีเหมือนกัน ผลรางวัล วันที่สิบหกมิถุนา สามตัวบนสามตัวล่าง อันนี้คือจะบอกอาจารย์เหรอ บอกได้นะ แต่อาจารย์ไม่บอก เพราะถ้าอาจารย์รู้ อาจารย์จะบอกไหม คิดว่าถ้าอาจารย์รู้ เราละเว้นจากการประพฤติผิดในกามกันแล้วหรือยังทุกวันนี้ โอ้ยยังอีกเหรอ ยังไปเอาผัวชาวบ้านมาเป็นผัวของตัวเองอยู่อีกเหรอฮะทุกวันเนี่ย เอาทำไมทำสันดานอย่างนั้นล่ะ เราต้องละเว้นจากการไปเอาสามีภรรยาของคนอื่นมาเป็นสามีภรรยาของเรา เราต้องไม่เอา ผัวเพื่อนมีผัวผัวเราเหรอเดี๋ยวก็โถนตีปากให้อะนะ มันใช้ได้เหรอฮะ หน้าที่เราคือต้องละเว้นอย่าไปเอาของคนอื่นมาเป็นของของเรา เวลามีเราเราโดนคนอื่นแย่งเรารู้สึกแย่เลยแล้วเราไปแย่งคนอื่นคนอื่นจะรู้สึกแย่ไหมแย่วิบากอย่างเบาของการประพฤติผิดในกาม เป็นไปเพื่อการก่อศัตรูหมู่อาฆาต เราคิดว่าเราไปแย่งเอาคนคนหนึ่งมาเป็นของเราเจ้าของเขาจะโกรธเราไหม โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทก่อศัตรูยังก่อศัตรูแล้วแล้วโคตรเหง้าสักราชเขาจะเกลียดเราไหมเกลียดมันโดนเกลียดไปแล้วกี่คนต่อกี่คนเห็นป่ะนั่นแหละวิบากอย่างเบามีแต่คนจะก่อศัตรูต่อเรามีแต่คนจะจ้องทำลายทำร้ายเราให้ล่มจม ดังนั้นไม่อยากให้ใครอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเบียดเบียนเราอย่าสร้างวิบากอย่างเบาตัวนี้ ดังนั้นหน้าที่เราคือละเว้นจากการเอาของคนอื่นมาเป็นของของตน นี่คือสามอย่างทางกายละเว้นให้ได้โกหกให้ได้ ละเว้นจากการพูดโกหกคืออะไรการพูดในสิ่งที่ไม่จริงพูดผิดจากโลกพูดผิดจากหลักสัจจะความจริงทั้งหลาย เขาบอกว่าหนึ่งเราก็ไปโกหกว่าสองเพื่อจะอยากได้มากขึ้นแม้แต่การโกหกเพื่อความสบายใจของใครคนใดคนหนึ่ง นั่นก็เรียกว่าการโกหก วิบากอย่างเบาของการโกหกเป็นไปเพื่อมีคนเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีกล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริง ดังนั้นบางทีทำไมคนชอบใส่ร้ายเราแสดงว่าเราเคยทำวิบากของการโกหกไว้ ทำไมมีคนดูถูกเหยียดหยามเราแสดงว่าเรากำลังเคยโดนเราเราเคยโกหกชาวบ้านไว้ นั้นเราไม่อยากรับวิบากของการที่มีคนเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีเรานินทาเราด้วยคำไม่จริง ให้ละเว้นจากการพูดโกหกซะ มันจึงมีไงบางทีเฮ้ยเราไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลยนะเราไม่เคยทำร้ายเขาเลยนะทำไมวันนี้เขามานั่งนินทาเราวะทำไมวันนี้เขามาใส่ร้ายป้ายสีเราวะทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริงทั้งที่เราไม่รู้จักด้วยคำไม่ไม่เคยมักคุ้นกับเขาด้วยซ้ำนั่นแหละวิบากมันมีเราทำไว้เราต้องรับผลไอ้ที่เราชอบเรียกกันว่าเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรมันไม่มีอะไรเจ้ากรรมนายเวรมันมีแต่ผู้ผูกเวรผู้จองเวรมันผูกเวรจองเวรเราในไหนในปัจจุบันขณะเราเคยทำไว้ก็ต้องก้มหน้ารับมันไปแก้ไขไม่ได้วิธีการแก้ไขเดียวคืออะไร ยอมรับว่าเขานินทาเราแล้วเรารับรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็ไม่ใช่เรื่องจริงจะสนใจทำไมก็ในเมื่อมันไม่จริงก็แก้ไขที่ตัวเอง อะไรที่เป็นจริงรับไว้แล้วกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมจะได้ไม่ต้องไปทำในสิ่งที่เขานินทาได้อีก อะไรนะ ไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้ทำไมนะทำไม่ได้ต่อมาคือการพูดยุยงให้ชาวบ้านเขาแตกคอกัน เรียกว่าส่อเสียด เราเอาเรื่องของอีกคนหนึ่งไปบอกอีกคนหนึ่งแล้วเอาเรื่องของอีกคนหนึ่งที่เราไปบอกว่าเนี่ยไปฟ้องอีกคนหนึ่งแล้วไอ้สองคนเนี่ยมันเกลียดชังกันมันทะเลาะเบาะแว้งกัน นี่เรียกว่าสันดานสารแหน่ชาวบ้าน เรามีความสารแหน่เรื่องชาวบ้านตลอดเวลาตั้งใจฟังเขาจะพูดเรื่องอะไรโอ้โหในชีวิตเหมือนเกิดมาไม่เคยฟังใครมาก่อนเวลาฟังเรื่องชาวบ้านเนี่ยมันสนุกมากมันเป็นเรื่องของเราเวลาเรานินทาคนอื่น เรานินทาเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี เอารู้นี่ รู้แล้วทำไมคำถามยังนินทาอยู่ล่ะ ถูกต้องไหม พระพุทธเจ้าสอนว่ายังไง การพูดกับใครก็แล้วแต่ ความเลวความชั่วของคนอื่น แม้มีคนพยายามถามแค่ไหนก็ตามให้หลบเลี้ยวเคี้ยวคดในการพูด ความชั่วของคนอื่น แต่ถ้าเป็นความชั่วของตัวเองแม้ไม่มีใครถามเลยก็ตามให้รีบพูดออกไปเยอะๆส่วนคุณงามความดีของตัวเองแม้มีคนพยายามจะถามแค่ไหนก็ตามให้หลบเลี้ยวเคี้ยวคดในการไม่พูด แต่คุณงามความดีคนอื่นแม้ไม่มีใครถามเลยให้พูดเยอะๆเวลานินทากัน มีใครถามไหม มีไหมไม่มีเราเปิดประเด็นได้เสมอ เราพยายามจะพูดความเลวความชั่วความไม่ดีมึงเมื่อคืนมันทะเลาะกับผัวมึงรู้ยัง เราจะเริ่มละมันทะเลาะกันเรื่องอะไรเหรอ มึงอย่าพูดว่าเงียบๆไว้มึงเหยียบไว้เลยนะมึงถ้าเหยียบไว้เมื่อไหร่นะมึงรู้ทั้งหมู่บ้าน ถูกต้องป่ะเนี่ยเรามีสักคนหนึ่งนินทาใครสักคนในที่นี้นะชมรมผู้สูงอายุถ้าบอกว่ามึงอย่าพูดนะรู้ทั้งหมดในห้อง รับประกันรู้ตั้งแต่ต้นห้องแถวแรกยันแถวสุดท้าย เผลอๆรู้ไปยันอบตอื่นด้วยประเด็นน่ะ มันจะลุกลามเป็นไฟแล้วเดี๋ยวนี้นินทากันง่ายไหม ง่ายมันยกโทรศัพท์เครื่องเดียวนินทากันได้เลยไหม ไวมากสมัยก่อนไม่มีเบอร์โทรศัพท์เราจะนินทาชาวบ้านทำยังไงเดินทางไปเป็นกิโลกว่าจะเจอเพื่อนฝูงกว่าจะนินทากันได้ เดินไปเดินมาโอ้โหแดดร้อนกูเดินกลับบ้านดีกว่าสุดท้ายไม่ได้นินทา มันเลยยุติการนินทาไปเดินปริยาเพราะอะไรเหนื่อยขี้เกียจกูเดินขี้เกียจเดินไปเนี่ยมันจึงนินทายากแต่ปัจจุบันนอนอยู่บนที่นอนกดโทรศัพท์กิ้งเดียวนินทาได้เลยไหม นินทาได้เลยบางคนนินทาเก่งแต่ตาไม่ดีกูก็พยายามจะดูไลน์กูขอพิมพ์หน่อย พิมพ์ไม่ได้กูใช้ฟังก์ชันสั่งเสียงแล้วกันมึงวันนี้มีเรื่องจะบอก พิมพ์ใส่โทรศัพท์แม้จะสายตาไม่ดีนิ้วจะจิ้มไม่ถูกแต่กูมีปากปากกูดีโทรศัพท์ที่ทำมาเพื่อการนินทาในชีวิตกูโดยเฉพาะ กูพูดปุ๊บพิมพ์ปั๊บส่งปุ๊บนินทาอย่างเดียวได้สบายใจเห็นไหมการด่าทอต่อว่านินทาว่าร้ายคนอื่นในยุคปัจจุบันมันรุนแรงขึ้นในทุกๆวัน เราอย่าคิดว่าเทคโนโลยีมันทำให้คนเจริญขึ้นนะเทคโนโลยีนี่แหละทำให้คนเสื่อมทรามลงเรื่อยๆเมื่อก่อนเราจะได้ยินข่าวอะไรจากใครนะกว่ามันจะลือมาถึงเราช้าไหม ช้าแต่ทุกวันนี้ข่าวลือเร็วไหมโอ้โหเร็วมากแม้แต่คนที่เราเกิดมาไม่เคยรู้จักเขาเลยด้วยซ้ำแต่ข่าวถ่ายทอดทีเดียวเราคุยกันไปสารพัดแล้ว เรื่องเรื่องเดียวอย่างอย่างกรณีวัดไร่ บ้านอาจารย์ พูดไพเราะมากแต่บ้านเพื่อนบ้านพวกเราพูดจาแบบมึงมึงกูกูกัน ปรากฏอาจารย์เข้าไปในบ้านพวกเราทุกคน แล้วอาจารย์ก็ไปนั่งฟังเราพูดมึงกูกันแล้วอาจารย์บอกว่าทำไมพวกมึงพูดหยาบกันจังเลยวะ อาจารย์ยกตัวอย่างแบบนี้ อาจารย์พูดว่าอาจารย์ไปบอกว่าพอไปพวกนี้พูดจาพูดหยาบจังเลยพวกเราก็จะเริ่มรู้สึกไงหยาบยังไงกูคุยกันไปปกติถูกต้องป่ะก็บ้านกูพูดแบบนี้มันจะหยาบได้ยังไงเราไม่ได้ทำร้ายทำลายกันมึงน่ะดัดจริตเดินเข้ามาในบ้านเขาแล้วมาชี้หน้าด่าเจ้าของบ้านเขาว่าเจ้าของบ้านเขาพูดจาหยาบคาย มันแล้วแต่สังคมถูกต้องไหมในเมื่อสังคมเราพูดแบบนั้นเราก็พูดในสังคมเราสังคมเราพูดแบบนี้เราก็พูดในสังคมของเรา คนเขาจะพูดมึงกูในสังคมของเขามันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะพูดคนจะพูดจาวาเพราะพริ้งอ่อนหวานมันเป็นสิทธิ์สอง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 สังคมเขาที่เขาจะพูดแต่เมื่อมารวมตัวกันในก้อนในสังคมในห้องประชุมนี้ว่าเฮ้ยทุกคนตกลงกันนะว่าเราจะพูดวาจาแบบนี้เราจะไม่ยอมรับวาจาอื่นนั่นแหละถึงข้อตกลงแล้วต้องยอมรับซึ่งกันและกันถ้าเกินกว่านี้เรียกว่าหยาบ ดังนั้นมันอยู่ที่วาจาชาวเมืองนั้นยังคงใช้กันอยู่ไหมเพราะฉะนั้นเจตนาเป็นตัวชี้กรรมการพูดจาหยาบไม่หยาบวัดที่เจตนามีเจตนาต่อการทำร้ายทำลายหรือประทุษร้ายต่อใครไหม ตัวสุดมาสุดท้ายของวาจา ตัวต่อมาอันนี้สี่อย่างทางวาจา สามอย่างทางใจ หนึ่งไม่คิดโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติเงินทองของชาวบ้านเขา ไม่คิดโลภเพ่งเล็งอยากได้อุปกรณ์แห่งทรัพย์ของบุคคลอื่น ทุกวันนี้ยังมีความโลภเพ่งเล็งอยากได้อยู่ไหม ถ้าไปเห็นของเขาแล้วเราอยากว่าเฮ้ยเราอยากได้ทรัพย์สมบัติเงินทองของเขาจังเลยอันนี้เรียกว่าโลภอยากได้แล้วเมื่อเราโลภอยากได้วันหนึ่งเราจะไปหยิบของเขา โอ้โหมะม่วงบ้านมันแหลมออกมานอกกำแพงว่ะ กูกระตกมาสักลูกแล้วก็คงไม่เป็นไรเนี่ยเรียกว่าโลภเพ่งเล็งในทรัพย์ของชาวบ้านเขา ถ้ามีความโลภแบบนี้คิดเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งจะถึงการกระทำจริง ตัวต่อมาเรายังมีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อใครอยู่ไหม ยังโกรธยังเกลียดพยาบาทต่อใครที่ไม่คิดจะให้อภัยใครไหม ถ้ามีอยู่ละเว้นจากมันเสีย เพราะความพยาบาทเมื่อถึงความเมื่อถึงแก่เราแล้วความพยาบาทนั้นย่อมถึงความเดือดเนื้อร้อนใจแก่ใคร แก่ตัวเอง ความพยาบาทเปรียบเหมือนไฟเผาไหม้ใจตน ดังนั้นใครมีความพยาบาท นั่นเรียกว่ากำลังจุดไฟเผาไหม้ใจตนเอง ใครย่อมถึงความร้อนเราย่อมถึงความทุกข์ร้อนเพราะความโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทคับแค้นนั้น แต่ใครมีจิตเมตตาให้อภัยได้กับทุกคนไม่ถึงความพยาบาทเบียดเบียนต่อใครคนนั้นย่อมชโลมจิตใจของตนเองด้วยของเย็น ย่อมมีความสุขสงบล่มเย็นภายในจิตใจตลอดเวลา เราเราเราคิดดูนะคนอยู่ในห้องแอร์กับคนยืนตากแดดใครมีความสุขกว่ากัน ห้องแอร์ย่อมมีความสุขกว่าคนนั่งทำงานในห้องแอร์กับคนทำงานอยู่กลางแดดแจ้งๆใครมีความสุขกว่ากัน ทำที่ที่มันมีความสุขย่อมดีกว่าห้องเย็นมันย่อมดีกว่าต้องป่ะสุดท้ายแล้วใครที่กำลังจุดไฟแห่งโทสะในใจย่อมถึงความเดือดร้อนใครที่สามารถมีเมตตาต่อบุคคลที่โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายได้ใจแห่งความชุ่มเย็นย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลนั้น เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไรเปลี่ยนแปลงใจตัวเองอย่าให้มีความพยาบาทสุดท้าย ของมโนกรรม อย่ามีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลก อย่ามีความเห็นผิดหมายความว่าอะไร พระพุทธเจ้าทรงบอกสิ่งใดความจริงในโลกนี้บอกแบบไหนไปตามเหตุและผลให้เชื่อมั่นในเหตุและผลนั้น อย่าบิดผิวอย่าบิดเบี้ยวต่อความจริงเพราะพยายามจะกลบความจริงทิ้งแค่ไหน มันกลบได้ไหม ย่อมกลบไม่ได้เพราะความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอ ความจริงไม่ว่าจะเปลี่ยนไปกี่ยุคกี่สมัยมันจะคงตั้งมั่นคงดำรงอยู่บนความจริงนั้นตลอดไปของมันไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงจริงไม่เคยเปลี่ยนแปลงตามใครเลยมันจะเป็นของมันเช่นนั้นเองไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นนั่นเรียกว่ากฎตายตัวแห่งธรรมดา เรียกว่าอิทัปปัจจยตาเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นได้ ทุกอย่างต้องมีเหตุในการเกิดไม่มีเหตุผลตามมาไม่ได้ นี่คือสิบอย่างกายสุจริตสามวาจาสุจริตสี่ใจอีกสาม ดังนั้นหน้าที่เราศึกษาสิบข้อนี้ใช้จนวันตาย ตั้งแต่รู้ธรรมะข้อนี้ใช้ไปจนกว่าจะตายนี่เป็นเกณฑ์วัดความดีนี้เป็นเกณฑ์วัดความเลว ก่อนเราจะบอกว่าตนเองเป็นคนดีหรือเป็นคนเลว วัดจากสิบข้อนี้เป็นเกณฑ์ถ้าเราทำได้ตามสิบข้อนี้เรียกว่ากุศลกรรมบทสิบเป็นเกณฑ์วัดคุณงามความดีแต่ถ้าเราทำไม่ได้ทำตรงกันข้ามหมดกับทุกข้อเรียกว่าอกุศลกรรมบทสิบ เรียกว่าทำไปในทางความชั่วความเลวทำแบบไหนได้รับผลแบบนั้นทำไปในทางกุศลย่อมได้ผลทางกุศลทำไปในทางอกุศลย่อมได้ผลไปในทางอกุศล เพราะฉะนั้นหน้าที่เราสร้างเหตุให้ถูกต้องในการใช้ชีวิตเราย่อมได้รับผลอย่างถูกต้องในการใช้ชีวิต